ครับวันนี้เราจะมาทดสอบกบกระโดดกันนะครับ กับการตีปลาแม่คอกนะครับ หมายแรกลงไปนะครับ เงียบครับ หมายที่สองก็เงียบครับ โดนแล้วครับ มาแล้วครับ ติดครับ ครับผลงานของกบกระโดด ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ กบลุงโอ๋ครับอันนี้ สวยครับ